ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่กุสุคนครับผม
มันหมานเดี๋ยวมันก็โพดอกอ้ายเอ้ย
ก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ อยู่บ้านเหล่าน้อยครับพี่น้องอยู่บ้านเหล่าน้อยอำเภอค้อวังเนาะจังหวัดยะโสครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งบั้งไฟในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้เนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟครับพี่น้อง
290 แล้วเนี่ย
อยู่บ้านเหล่าน้อยครับพี่น้อง อำเภอค้อวังจังหวัดยะโสครับพี่น้อง
บ่ติด
เอากลับมาเบิ่งในการกระเบาเสียงข้านครับผมว่าบั้งไฟสิขึ้นดีปานใดครับพี่น้อง มื้อนี้
มวย
เมฆ
นาศึก
ดำเด้อครับพี่น้องเมฆดำก็ขออภัยหลายๆเด้อครับเมฆดำ
มหากุศล
เมฆต่ำแห้งครับพี่น้อง
ฉลองศาลหลักเมืองอำเภอเขืองใน
อาจสิเบิ่งภาพบ่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ
วันที่ 23 เมษาย
เพราะว่าเมฆมันต่ำครับพี่น้องขึ้นไปก็บางเทื่ออาจสิ
นนะคู่เอก นะคู่มวยนรกแตก
เข้าเหนือเมฆไปเลยครับแนมบ่เห็นครับพี่น้องต้องใส่เวลาแหน่จักหน่อยเนาะ
กับระหว่างเมืองทอง สักธานี นะต่อยกับดาวดังช่องเจ็ดสี
เพื่อสิเห็นบั้งไฟครับพี่น้องก็
เพชรพันนัด
ภาพออกมาอาจสิบ่ค่อยสวยงามปานใดครับพี่น้องก็อย่าว่ากัน
หจก สงวนชัย แล้วก็มีมวยดีอีก 17 คู่นะครับ
เด้อพี่น้อง เอาสิครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งในการตกแต่งบั้งไฟเนาะพี่น้องการตกแต่งบั้งไฟการมัดหางเพื่อความมาตรฐานครับพี่น้อง
แฟนมักมวยขอให้ท่านไป งานฉลอง กับงาน ฉลองศาล
มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานครับพี่น้อง
หลักเมืองอำเภอเขืองใน กับคอยพี่ให้น้อง
เขามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวสิงคานเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเสียงคานนะครับผม
ไปรวม กับโดยล่อง
เอาพี่น้องเฮาก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
โกดบริสุทธิ์นะครับรับประกันความมั่น
ตอนนี้ไฟอยู่ในฐานเนาะ
นะพี่น้องแฟนมักมวยไปอำเภอเขืองใน
เฮาก็เบิ่งกันไปครับพี่น้อง
ใส่ไอ้แหนมใส่ไอ้แหนม ผู้ เพิ่นสมัคร กล้วยบัดแห่งราคาถือ มื้อเช้านี่ขายมา2ตัวนะครับแถวอ้วนนี่ ไปทางเขาออดหลอดนะบ่เก็บหน่อยก็เก็บหลายนะครับ การเล่น ผู้เล่นขึ้นผู้เล่นลงบ่ถือหน่อยก็ถือหลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา มัดตะกี้นี่เป็นมัดใหญ่นะครับ แล้วก็มวยดีอีก17คู่นะครับวันที่23นะวันที่23ปัจจัยมารวม
ทีมงานบางจรัส
ทายต่ำทายสูงกับพี่กับน้อง กับพี่น้องไฟชิงรางวัลพร้อมถ้วยเกียรติยศนะ ชิงรางวัลพร้อมถ้วยเกียรติยศ ขอขอบคุณทางคุณพ่อกำนัน นะ ทางตำบลคลองวังขอบคุณทาง กลุ่มผู้นำ ยังถอยหลังออกจากฐาน นาทีระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้น นะครับ บรรจรัตน์ฟาร์ม 10 30 ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลาย ขยับออกนะครับ ขยับออกท่าน ห้า สี่ ขอให้ทีมงาน บรรจรัตน์ฟาร์มจงโชคดี
3 2 1 ไป
นะ การเดินทางเยี่ยมมาก แน่นอนของเพิ่น
ขึ้นดีเลยว่ะ ขึ้นคักขึ้นแน่เลยว่ะ
นี่พี่น้องเบิ่งฝ้าก้อนขาวๆ ก้อนสองโง่นพี่น้องจะฝังตัวลงมาตรงกลางนี่ คือตำแหน่งหางของบรรจรัตน์ฟาร์ม หัวด้านซ้ายหางด้านขวาโยกวนอยู่ตลอด กลางฝ้าเลยพี่น้อง ด้านตะวันตกนะครับ ก้อนอยู่กลางนะ นั่นคือตำแหน่งหางของบรรจรัตน์ฟาร์ม
สองบั้งติดต่อกันนะ พี่น้องแฟนพันธุ์เตี้ยทำงานหนักนะครับ หันใจวืดวาดแล้ว ตอนแรกก็ว่าสิเอาเงินเพิ่นนะ
กลางพี่น้องอีก 5-6 วาจะฝังตัวลงมาตรงกลาง คือตำแหน่งหางของบรรจรัตน์ฟาร์ม 30 ก็ผ่านแล้วนะครับ ฝังตัวลงมา
ก็ผมไปลงบ่ไกลนะครับ แต่การค้นหานี่ลำบากนะครับ เพราะว่าฝ้ามันหลัว และพี่น้องต้องเห็นใจนะครับ เห็นใจแล้วก็เข้าใจ
50 ผ่านไป
รอฟังเลขสุดท้าย เนื่องจากทุกท่านก็คงจะบ่สูงปานนี้นะครับ
บรรจรัตน์ฟาร์ม จังหวะสุดท้าย เวลา 370